สวัสดีค่ะ SAENGDUEN CHANNEL ค่ะ วันนี้นะคะทางช่อง SAENGDUEN CHANNEL ก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับต้นบัวบกโขดกันนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะต้นบัวบกโขดนะคะก็จะนิยมนำมาปลูกเป็นไม้กระถางนะคะเพื่อประดับนะคะก็อยู่ในกลุ่มของไม้อวบน้ำนะคะจัดเป็นพืชล้มลุกนะคะที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะคะซึ่งหัวที่เห็นณขณะนี้นะคะก็คือรากนะคะที่มีขนาดใหญ่นะคะก็จะมีไว้เพื่อสะสมอาหารแล้วก็สะสมน้ำนะคะยิ่งอายุเยอะหัวก็ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ออกกิ่งก้านได้ง่ายด้วยนะคะ สำหรับบัวบกโขดนี้นะคะก็จะชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะเวลาเราปลูกนะคะเราก็ใช้ดินใบก้ามปูนะคะผสมกับกาบมะพร้าวสับละเอียดนะคะผสมกับดินทรายนะคะหรือว่าถ้าหากว่าเรามีวัสดุปลูกแคคตัสนะคะก็สามารถนำมาปลูกได้เลยนะคะก็แค่วางหัวบัวบกโขดนะคะไว้บนวัสดุที่เราปลูกนะคะประมาณครึ่งหัวนะคะเพื่อให้เกิดรากนะคะซึ่งในการปลูกระยะแรกๆนะคะก็ควรวางไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ สำหรับต้นบัวบกโขดนี้นะคะก็จะเป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบน้ำแฉะเท่าไหร่นะคะการรดน้ำนะคะ สองถึงสาม วันรดหนึ่งครั้งนะคะหรือว่าถ้าเห็นว่าหน้าดินแห้งนะคะค่อยรดนะคะ เพราะถ้าหากว่าถ้าเรารดน้ำบ่อยเกินไปนะคะทำให้ดินแฉะนะคะก็จะทำให้หัวหรือว่ารากของบัวบกโขดนะคะเน่าได้นะคะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะที่ทางช่อง SAENGDUEN CHANNEL นำมาฝากทุกท่านนะคะ เมื่อชมคลิปจบแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง SAENGDUEN CHANNEL นะคะเพราะว่าทางช่อง SAENGDUEN CHANNEL นะคะนอกจากจะทำบอนไซจากดอกแพรเซี่ยงไฮ้คุณตื่นสายแล้วนะคะก็จะมีสาระดีๆความรู้ดีๆเกี่ยวกับการปลูกพืชมาฝากด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ